วีโอหนู ไม่อ่านตัววีโอหนูจะกิน
ค่ะแม่หั่นให้หนูแล้วค่ะ
เด็ก โอ้ รูจะเป่าไปด้วยบ้าน นี้ ก็กิน เอาเงินหาจากบาทได้นั้น เอาเงินหาจากบาทได้นะ มันมา แล้วก่อนแล้วก่อนหนูกินอันนี้ไปแล้วทำไมเด็กๆอ่ะ มาเดี๋ยวพี่มาดูกินกัน
กินแล้ว
เราต้องกินผลไม้แข็งแรง แข็งแรงแบบนี้
จ้ะ ยิ้มใส่กล่องด้วย
ตรงนี้มันไม่สวย
อืม
เพราะว่ามันจะปันปก เราต้องกิน มันแข็งแรงแล้ว
กินเยอะๆ
กินแล้ว มันมันที่ เลแม็กมัน ในเลแม็กมาอยู่นี่แต่ว่าแต่เนี้ย
ขนมน้องวินเทจเยอะมากเลยค่ะ
แม่หนูโตมาแล้วแม่ก็โตแล้ว แต่หนูที่เกิดจะเป็นไง
มันคืออะไรลูก
บุญ บู อืมก็กระแล้ว บุญ แม่เอาปากหนูฉีด
ฉีดปากตัวเองด้วย
จะ มัน แม่แม่เอานี้ แม่เอานี้ แม่กินอันนี้นะเดี๋ยวพี่กินอันนี้
อันนี้อร่อยค่ะ นี่เป็นโคลาโคลา อันนี้เป็นรสอะไร
รสส้ม
รสส้มสีอะไรนะ
สีส้ม
แล้วของหนูถือรสอะไร
รสกำโกก
รสน้ำโค้ก
ว่าน้ำน้ำโกกอ่ะ
ถือกินสองอันเลย โชว์เลย กินโชว์เลย อร่อยไหม น่าจิ้มอันเนี้ย จิ้มนมอ่ะ
ไม่เอานี้แต่หนูเอานี้
<laughs>
มันเหมือนมันเหมือนมังกี้เลยนะ
เหมือนบานาน่า
ที่หนูเล่นเกม เหมือนลิง
หนูเป็นลิง <laughs> อันนี้คืออะไร
พี่กันดี้
อันนี้
ช่วยลี่
ยอลลี่
ไอ้ยาเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นเงินนะคะ
นูนมันกินไม่ได้ เอาไว้หยอดกระปุกกิน
อันนี้สำหรับคนโต แต่น้องวินเทจก็หยิบมาหมดเลย มาจากเซเว่น
มาเดี๋ยวพี่มาดูกัน แม่แกะกินเลย บโก้
อันนี้แฮมเบอร์เกอร์
มันใช่อะมาโก้มาโก้
อ่ะ อันนี้อะไร อันนี้อะไรลูก
ที่กิน
มายองเนส
มันยังไม่เอาไว้กิน
มาฝรั่งแตงโม
ไม่ชอบกิน
อันนี้คืออะไร
ที่เบรกกิน
ที่บีบกินเป็นวุ้นใช่ไหม โอ้โห ของเยอะมากเลยวินเทจ อันนี้อะไร
เป็นไฟที่หนูไปกินหนูจากแก้วอ่ะที่มีไก่ อาร์ เอฟ ซี แต่หนูหนูไปเลือกที่ที่นั้นมา
ที่ไหนนะเรื่องมัน
ที่จากแก้วอ่ะ
เหรอครับ
ให้มากินด้วยกัน ลวกหมดเลย เปรียบเลย กรอบ
ขยับเลย
มาแบบเดี๋ยวหนูหนูแกะเป็น
อ่ะรีวิวเลย รีวิวกินอะไรให้เพื่อนๆดู
จังหวะเด็กวันนี้รีวิวกิน จะเงินต้องปลูกออมสิน เอาแกะกินก่อนนะครับตอนนี้แกะกินไม่ได้เลย เอากินหน่อย หนูมารีวิวหนูจะกินหนุน
บอกเพื่อนๆ มีเยอะเลย เงินน้องวินเทจ
พี่แกะเป็น
อืม พี่ลองแกะให้เพื่อนๆดูสิ
แกะให้หมดเลยนะ
อ่า พี่แกะให้เพื่อนดูเลย ยกขึ้นแกะให้เพื่อนดู แกะยังไงบอกเพื่อน
เอาเอากล้องขึ้นมานี่
อืม แม่เอากล้องไปทางหนูละ อัด แม่อัดละ แกะยังไงครับ อ๋อ แกะแบบนั้นค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ข้างในมันจะเป็นอะไรลูก
เอาก็แล้ว
เป็นช็อกโกแลตสีอะไรลูก
สีดำ
สีอะไร
สีดำ
ว้าว เพื่อนๆคะ อันนี้น้องวินเทจซื้อมาให้แม่ค่ะ เป็นเดนทีน อ่า หมากฝรั่งแตงโม มีสามพับเหมือนกระเป๋าเลย สวยไหมลูก สวยจังเลยเนาะ
จะกินเลย
แม่ชิมดูก่อนว่ามันอร่อยหรือเปล่า จริงๆแม่ไม่ชอบกินหมากฝรั่งหรอกนะ อืมมันเป็นแตงโมเพื่อนๆเย็นซ่าเลย กินแตงโม
ผมไม่ชอบกินแตงโม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบเคี้ยวหมากฝรั่ง
มันไม่แข็งแรง
แม่ก็ไม่ชอบเคี้ยวค่ะ แต่ว่าน้องเหตุซื้อมาให้ แม่ก็เลยจะเคี้ยว <laughs> อร่อยไหมลูก อันนี้คืออะไรคะ
นุ่มบิ
อันนี้ก็คือนมเบบีค่ะ อ่ะกินยังไงกินให้เพื่อนดูหน่อย ดูยังไง <laughs>
หนูเป็นบีบีกัน
ปิดแล้วค่ะ นมเบบี อันนี้ก็ปิดฝาเรียบร้อย
ส่วนเนี้ย เอาไว้กิน
อันนี้ค่ะน้องวินเทจก็ซื้อมาให้แม่ มาให้แม่อมแก้ง่วง เวลาแม่ขับรถ อันนี้น้องวินเทจชอบกินไหมคะ อันนี้คืออะไรลูก
อ่ะบุกบุโก้
เบอร์เกอร์
แบ่งกับพี่โบ๊ท
อืม นี่ก็คือเงิน ตอนนี้กำลังจะรีวิวการกินเงินให้เพื่อนๆดู นี่ก็เป็นนะเป็นฝาย
ไม่ฟาง
อิ่มหรือยังครับ
ยังไม่ เยอะเทียบเลย
แม่เคี้ยวไม่ได้หมากฝรั่ง แม่จะต้องเอาทิ้ง แม่ปวดกราม
ทำน้ำไม่แข็งแรง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะออกแกนสิ
ต้องดูก่อนว่าอันข้างในมันคืออะไร เรามาดูกันว่ามันคืออะไรค่ะเพื่อนๆ น้องวินเทจถามว่ามันคืออะไร กัมมี่เบอร์รี่นะคะ
กัมมี่ที่ กัมมี่ที่น้องบีมกินอ่ะ
นี่ข้างในมันก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สีชมพู สีม่วง เป็นเม็ดแบบนี้
หนูเกี่ยวแล้วครับ
เป็น อ่ะ ลองเคี้ยวให้เพื่อนๆดูดิ อร่อยไหม
หนูไม่เกี่ยวอ่ะหนูเป็นเด็กแล้ว เด็กต้องกินนม
อืม มันเป็นกัมมี่ อร่อยค่ะ เป็นเหมือนเยลลี่แล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆอร่อยดี
ดิลลี่ลูกตาเหมือนเหมือนดิลลี่ลูกตาเลยเนาะ
ใช่ แต่มันอาจจะเปรี้ยวๆหน่อย
เฮ้ยอร่อยจังเลยดิลลี่ลูกตา
มันเปรี้ยว โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องวินเทจมารีวิวกินขนมให้เพื่อนๆดูแล้ว สำหรับคลิปนี้
ต้องลาไปก่อนนะลุงยังไม่
พูดดีๆแล้วก็มองกล้อง สำหรับ
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วก็จุ๊บด้วย มองกล้อง มองกล้อง อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์ก็กดไลค์ด้วยนะบ๊ายบาย
อ่า